ดีเจต้นหอม ช่วยเพื่อนชวน บอยภิษณุ มาไลฟ์ขายของด้วยกันแต่ซีนนี้คนจิ้นหนักมาก เป็นคู่เพื่อนที่ดูเหมือนจะด่ากัน แต่ว่าจริงๆ คือรักกันมาก และสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลากับหนุ่มบอยภิษณุยิ่งช่วงนี้ เพื่อนอย่างบอยเจอปัญหาชีวิตรุมเร้าหลายด้านทั้งเรื่องชีวิตคู่ และล่าสุดยังมาเจอปัญหาเรื่องธุรกิจจนต้องออกมาประกาศเลิกขายปลาแซลมอน ซึ่งทันที่ต้นหอมรู้เรื่องก็ถึงกับเดือดแทนเพื่อนและได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กว่า เฮ้ออขอถอนหายใจยาวๆกับเรื่องอีบอยใจดีเกินสุดท้ายเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดทำไมไม่ได้ความเหี้ยมอความร้ายจากกุไปบ้างยอมคนทั้งโลกได้แต่เก่งแม้ร่งแต่กะกุคนเดียว มึงนี่นะ และล่าสุดก็ได้เห็นภาพมิตรภาพและความน่ารักของต้นหอม ที่ชวนเพื่อนบอยมาไลฟ์ขายของด้วยกัน และต้นหอมยังได้โพสต์คลิปส่วนหนึ่งลงอินสตาแกรมกับแคปชั่นว่า ไลฟ์ในตอนนี้เลยมาสุดท้ายละกุก็ต้องดึงมึงขึ้นมาบอยไพเซิน นอกจากจะช่วยกันขายของแล้ว คลิปนี้ซีนนี้ก็ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์จิ้นกันหนักมาก และดูไปต้องยิ้มตามไปด้วยเลย ทั้งแฟนๆ และเพื่อนๆ ดาราต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันไม่น้อยเลยเช่นนิกกี้ณฉัตรคอมเมนต์ว่า ต่างคนต่างไม่มีใครลองไหม ตั้มเดอะสตาร์คอมเมนต์ว่า จิ้นครับ หนูเล็กก่อนบ่ายคอมเมนต์ว่า เอากันซะ เป้ยปานวาดคอมเมนต์ว่า ได้ ดีเจ็บล่ากุ้งคอมเมนต์ว่า สักพักได้กัน เชื่อกู